ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบสองนะครับอ่าเอามาดูแนวทางของลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยอู้เมื่อวานลาวสตาร์นะครับต้องบอกว่าเสียดายมากครับสามตัวไม่มาครับ เนาะสามสี่แปดหกหนึ่งครับผมจับเจ็ดหกแปดนะครับก็ อืมเสียดาย หกศูนย์มีหกแปดมีและตัวเน้นดันไม่มาไป เอาแปดไปอยู่หลักร้อยแปดหกหนึ่งนะครับเข้าตัวเด่นหกเนาะก็หกหนึ่ง เจาะแค่หกศูนย์นะครับหกแปด เออยังรอดเลยยังรอดไปอีกวันก่อนก็เข้าเด่นนะครับเด่นตอนนี้สูตรเขาเด่นเดินอยู่นะแต่ว่า ตัวเจาะอืมไม่มีหกหนึ่งเมื่อวาน <laughs> ทำ ไปได้นะครับหกแปดหกหนึ่งเนาะส่วนฮานอยนะ ฮานอยปกก็หลุดอีกแล้วนะครับคือปกที่หลุด มัน มันรันสูตรครับตอนนี้ ปกติตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามัน สูตรเขารันสูตรแบบ ไม่เอา สองสามวันมานี้ผมสังเกตดูเขาไม่เอาสูตรอ่าสูตรเก่าสูตรเด่นที่เขาเคยเดิน นะตอนนี้เขาดันสูตรไปทั่วเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวจับเอาสูตรนั้นมาเป็นตัวเด่นแล้วจับสูตรนี้มาเป็นตัวเด่น อืมเหมือนรู้ทางเรา นะหลังจากที่เราดักทางปกติมา ได้หลายรอบเมื่อวานก็ ดักตัวเดิมไว้ศูนย์สี่นะครับ แล้วก็มีศูนย์สองมองไว้อยู่ก็ไปรอบอื่นหมดนะตัวเด่นตัวเน้น เมื่อวานนี้ไปรอบอื่นหมดเลยก็คือเขาไม่มาที่ปกตินะเพราะฉะนั้นใครที่ ตามรอบอื่นด้วยก็คงได้เฮนะครับส่วนปกติช่วงนี้ เฝ้าระวัง อืม <laughs> คนทำสูตรรู้เลยเพราะว่ามันกระโดด นะครับมันเอาสูตรเด่นมากระโดดครับ เดี๋ยวจับนั่นมาเดี๋ยวจับนี่มาโอ้โหตามยากตอนนี้ปกตินะครับก็ ระวังนิดนึงนะครับดูจาก รอบอื่นแล้วรอบอื่นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ จะมีหลุดบ้างแต่ก็ยังเดินดีกว่านะครับรอบอื่นก็คือสูตรเด่นเขายังนิ่งอยู่ นะอ่ะก็ดูกิจเมื่อวานนี้กิจมาที่เจ็ดหนึ่งกับสามห้านะครับตรงนี้สูตรกิจไม่มานะครับส่วนกาชาติผมให้ศูนย์หนึ่ง มันสลับกันนะว่าเนี่ยกาชาติศูนย์หนึ่งออกเก้าห้ากับสองเก้าตรงตรงเด่นเนี่ยมันสลับกันนะครับก็มาในชุด เจาะรวมนะครับเมื่อวานก็คือ เก้าห้านะออกบน นี่ออกบนนะครับกาชาติไปก่อนเพื่อนเลยเนาะก็เอาตัวเด่นตัวเน้นที่ผมจับไว้อยู่ กาชาติ กาชาติช่วงหลังก็เอาตัวนี้มาออกดีนะครับ ส่วนพิเศษนะครับ พิเศษเมื่อวานมา หกแปดล่างแล้วก็หกแปด มาไหมผมให้แปดเก้าก็มา เด่นมาแล้วนะครับแล้วก็ สามสองศูนย์นะครับนี่มาออกศูนย์สองตัวนี้นะครับวันนี้เราปกพิเข้าไปก่อนแล้วนะครับ นะ พิเศษเอาไปแล้ว สามัคคีก็สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นี่ก็เอาไปแล้ว <laughs> นะสามัคคีก็ออกตัวที่เจาะไว้นะครับ ส่วนปกติเมื่อวานออกหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ มีแต่ศูนย์เจ็ดนะครับ นะ ศูนย์เจ็ดนะไม่มีเจ็ดเจ็ด หกเจ็ด นี่ปกติเมื่อวานนี้ดันสูตรโอ้โห ตามไม่ทันเลยครับ วี ไอ พี เมื่อวานออก ห้าสองกับห้าสามก็เข้าเด่นห้านะครับ บนล่างเลยนะครับห้าสอง ห้าสามส่วนตัวเจาะไม่มี แล้วก็ไปพัฒนาพัฒนาในช่วงหลังมาดีบอกแล้วใครตามพัฒนาช่วงหลังไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับก็ หกเก้าหก หกเก้าหก กับเจ็ดศูนย์ครับพัฒนา เจ็ดศูนย์ก็เข้าเด่นเจ็ดนะครับ พัฒนา สี่เจ็ดศูนย์ครับ นี่ ศูนย์เจ็ด เก้าหก พัฒนาบนล่างครับ ตัวนี้ อ่ะ พัฒนาเก้าหก กับเจ็ดศูนย์แล้วก็พิเศษสองศูนย์กาชาเก้าห้าครับนะก็ตามนี้นะครับคือรอบอื่นใครตาม นะก็ได้เฮครับ ตัวที่อยู่ล้อมรอบ <laughs> ปกตินี่ไม่มาตัวที่เจาะ <laughs> ตัวรอบอื่นแล้วไปหมดเลยพี่พี่ก็ดักสองศูนย์แล้วกาชาแล้วก็ห้าไปแล้วอืมอย่างเงี้ยเก้าหกก็ไปพัดนะครับพัดเจ็ดศูนย์เออ เอาตัวล้อมรอบไว้หมดเลยนะครับเก้าหกผมไปเน้นที่ปกติก็ไปพัดแทนเมื่อวานประมาณนี้ อ่ะ ช่วงนี้ให้ระวังปกติไว้ด้วยดีครับก็ มองรอบอื่น ไปด้วยนะครับ ส่วนสตาร์นะครับสตาร์สตาร์วันนี้จะเจาะเข้าไหม ตาวันนี้มันเด่นที่ห้าหกนะนะครับ เด่นห้าหกแล้วก็ ชุดเจาะก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสอง หกสี่ หกเจ็ดนะครับ สามตัวผมวางไว้ที่หกห้าหนึ่งครับอืม ชุดเด่นก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกสี่หกสองครับ นี่ห้าสี่ห้าหนึ่งห้าสองด้วยชุดหนึ่งนะครับ ห้าสองห้าหนึ่งห้าสี่หกสองหกสี่นะตามนี้ครับ สามตัววางหกห้าหนึ่งเมื่อวานเฉียด แตกสามตัว เนาะ อ่าส่วน ฮานอยนะครับวันนี้ผมวางเด่นไปที่ แปดเก้านะครับมาดูเด่นรอบก่อน เฉพาะกิจเด่นไปที่ ตรงไหนเฉพาะกิจ หกเจ็ดครับ กาชาตินะครับเขาเด่นไปที่ สามสี่ ส่วนพิเศษนะครับเขาจะเด่นไปที่ ศูนย์หนึ่ง สามัคคีหนึ่งสองแปดเก้าครับสามัคคีใครตามหนึ่งสองแปดเก้านะลุ้นครับ เอ่อปกตินะครับก็จะเด่นไปที่ แปดเก้าอ่ะจะกลับมาเดินสูตรนี้หรือเปล่าหรือจะยังไง นะครับ วี ไอ พี นะครับเขาจะเด่นไปที่ หนึ่งสองโซนพัฒนานะครับเขาจะเด่นไปที่ สองสามนะครับ ตัวเจาะ เจาะรวมนะครับก็จะมี แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามนะครับแล้วก็ เก้าเจ็ดครับ อ่าชุดสามตัวนะครับผม วางไว้ที่ เก้าหนึ่งแปดกับ สองหนึ่งเก้าครับเลขต่ำครับ เนาะ ส่วนปกติ แปดเก้า นะครับก็ เป็นยังไงอ่ะมาดูเด่นรวมก่อนเด่นรวมนี่ผมมองไว้ที่แปดหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง นี่คือชุดเด่นรวมนะครับแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สองแปด สองเก้าสอง อ่า ตามนี้ครับ แล้วก็ แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ โอเค ทีนี้มาดูเด่นปกติ เด่นปกติมันควรจะมาตัวไหนมากที่สุดนะครับ ปกติ อืม ยังมองว่ามีที่ ตัวนี้ครับ ผมมองไปที่อาจจะเป็นชุดนี้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ครับ แล้วก็จะตามไปด้วย เก้าสาม เก้าเจ็ด แล้วก็ แปดสาม ครับ ชุดเน้น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ครับ อ่า สามตัวแตก สามตัวแตกผมเลือกไปที่ เก้าหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า ครับ เลขต่ำๆหน่อยนะครับ ในแปดศูนย์กับแปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นี่แหละ เนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางของฮานอยนะ ฮานอย ฮานอยน่าจะมาเลขต่ำนะ ชุดหลังเนี่ย หลังๆมาเนี่ย เหมือนจะเป็นเลขต่ำเนาะ ก็เป็นเลขพวกหนึ่งสองอะไรประมาณนี้ เริ่มจากพีแล้วเนี่ย ศูนย์หนึ่งอะไร เลขอาจจะไม่สูงเนาะ อืม เลขแบบ ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะ ประมาณนี้ครับ มองรอบหลังไว้ประมาณนี้นะ สีรอบหลัง โอเค ใครที่ตามวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับผมนะ ปกติให้กลับมาเดินสักทีนะครับ คือสูตรเขารันมาก <laughs> เออ กระโดดไปกระโดดมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ